รู้หรือไม่ พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 นั้น มีประโยชน์อย่างมาก เป็นการคำนึงถึงทั้งประชาชนและทรัพยากรอยู่ได้อย่างไม่ขัดแย้ง บนพื้นฐานของเงื่อนไข ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า กฎหมายที่สามารถแก้ไขปัญหาการใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมของคนที่อยู่พื้นที่มาดั้งเดิม กับการดูแลรักษาพื้นที่ป่าไม้ ให้มีความสมบูรณ์ไว้เพื่อทุกคนทั้งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งพรบทั้งสองฉบับได้ให้ความสำคัญกับทรัพยากรและคนที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ตอนพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 อัตราโทษหนัก
ข้อดีและข้อเสียของพรบนี้นะครับ เป็นพรบที่ยืดหยุ่นให้พี่น้องเนี่ยสามารถอยู่อาศัยในเขตอุทยานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ สบายขึ้นนะครับ ทีนี้พวกเราก็อย่าเข้าไปกระทำผิดนะครับ เพราะการกระทำผิดเนี่ย โทษหนักขึ้นนะครับ จากจำคุก 2 ปีก็จะเป็น 4 ปี โทษปรับก็ทวีคูณเป็นหลายเท่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปกระทำผิดนะครับ ในเมื่อมีการอนุญาตแล้ว พวกเราก็รักษาคุณสมบัติรักษาความเป็นคนดีของเราไว้นะครับ ในการพึ่งพิงป่าเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขครับ
กฎหมายฉบับเดิมกำหนดโทษไว้ต่ำมาก อาจจะทำให้ผู้กระทำความผิดไม่เกรงกลัว เช่น การบุกรุกหรือเผาป่าในอุทยานแห่งชาติ โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่กฎหมายฉบับใหม่ ในความผิดเดียวกัน ต้องโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปี หรือปรับ 400,000 ถึง 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้ากระทำความผิดในพื้นที่เปราะบาง ต้องระวังโทษหนักกว่านี้อีก แต่สำหรับชาวบ้านหรือชุมชนที่อยู่อาศัยมาแต่ดั้งเดิม ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะกฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้ผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านตามเงื่อนไขที่กำหนด สามารถอยู่อาศัยและทำกินได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน